คลิปนี้มีข้อมูลสถานการณ์ข้าว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกันนะครับ เป็นบทความในไทยรัฐออนไลน์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เองนะครับ ได้เขียนสรุปสถานการณ์ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนนี้ไว้ สาม ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของพื้นที่การเพาะปลูก ประเด็นที่สองเรื่องราคา และเรื่องที่สามก็คือเรื่องของปริมาณการส่งออก นะครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรก เรื่องของพื้นที่การเพาะปลูก มีประมาณ หกสิบสอง ล้านไร่ เปรียบเทียบกับปีที่แล้วลดลงประมาณ หกแสน ไร่ เช่นเดียวกันกับปริมาณผลผลิต ณ ณ เดือนนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนนี้นะครับ ก็ลดลงเช่นกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของราคา ยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ทั้งข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ปรับขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกเจ้าขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และข้าวเปลือกเหนียวขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ประเด็นที่สามเรื่องของการส่งออก ก็ยังคงมีทิศทางที่สดใสทีเดียวนะครับ เนื่องจากมีปริมาณการส่งออกสูงกว่าปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ ปริมาณการส่งออกยังคงสูงอยู่ นั่นก็มาจากความกังวลเกี่ยวกับ สถานการณ์เอลนิโญที่อาจมีผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตนะครับ และประเทศจีนมีผลผลิตที่ลดลง ประกอบกับประเทศอินเดียที่เป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลก ประกาศระงับการส่งออก ก็ถือเป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับ ที่ ทำน่าจะทำให้ปริมาณการส่งออกเราเพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปี สรุปสถานการณ์ข้าว ราคายังคงปรับตัวขึ้นด้วยปัจจัยที่ มีแต่ส่งผลให้ราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าข้อที่เป็นยังคงเป็นกังวลเป็นห่วงกันอยู่ก็คือเรื่องของสภาพอากาศจากสถานการณ์ของเอลนิโญที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งมีผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตข้าวแน่นอน ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับข้อมูลดีๆอย่างนี้อีกที สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ